ชายที่แกร่งที่สุด King Engine ระดับ SSR บวกความสามารถต่างๆของตัวละครตัวนี้ใครที่เป็นทีมสาย speed หรือความเร็วไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด อีกทั้งการมาของเขายังมาพร้อมกับกิจกรรมวงล้อการแจกฟรีให้กับเราอีกด้วย ซึ่งตั๋วที่เขาแจกให้กับเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งใบบอกเลยว่าโคตรเยอะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ ของการแจกฟรีเจ้าตัว King ระดับ SSR และก็ King ระดับ SSR บวกก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยก็เป็นอะไรที่ร้อนแรงดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวเชียวเกี่ยวกับกิจกรรมการแจกเจ้าตัวคิงระดับ SSR บวกเนื่องจากตัวละครของเขามันดันมาจากกิจกรรมในการหมุนวงล้อเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตั๋วหมุนตรงนี้จำนวนหนึ่งใบเพื่อเป็นการหมุนวงล้อตรงนี้หนึ่งครั้งหากเรามีตั๋วเยอะเราเองก็สามารถหมุนได้สูงสุดสามใบต่อหนึ่งครั้งและของรางวัลเราเองก็จะได้ทั้งหมดสามชิ้นในหนึ่งครั้งซึ่งไอการหมุนวงล้อตัวนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้ดวงในการหมุนอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นไอตั๋วตรงนี้บอกเลยว่าหาโคตรของโคตรยากมันก็เลยดันมาเป็นดราม่านะวันนี้อีกด้วยเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวทีมงานเนี่ยเขาเองก็ได้ปล่อยเทลลง trailer เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆตอนตัวเกมครบรอบสองปีว่าจะแจกเจ้าตัว King SSR บวก King SSR แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆที่กำลังจะตามมาแต่ปรากฏพอกิจกรรมเจ้าตัว King SSR บวกมันเข้าปุ๊บไอตัวตัวนี้ดันหายากซะงั้นมันก็เลยทำให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเนี่ยดราม่ากันเยอะแยะมากมายเลยว่าการที่เราจะเอาเจ้าตัว King ระดับ SSR บวกมันจำเป็นที่จะต้องเติมอย่างเดียวหรือยังไงและดูการเติมของเขาบอกเลยว่าโคตรของโคตรแพงหนึ่งตั๋วรางวัลนำโชคจะอยู่ที่ยี่สิบหกแบงก์กันเลยทีเดียวเชียวนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานก็ไม่ได้ผิดแม้แต่อย่างใดนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้พูดหรือว่าประกาศอย่างชัดเจนว่าไอ้เจ้าตัว King SSR หรือว่า King SSR บวกมันจะแจกฟรีให้กับเพื่อนๆทุกท่านเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายท้อแท้สายดองน้อยสายงบน้อยนี่ก็น่าจะต้องอดกันไปแต่ถ้าใครเป็นสายฟรีไม่รีบร้อนไม่ร้อนใจไม่กระโตกกระตากไม่โวยไม่วงไม่วายเจ้าตัว King SSR และก็ King SSR บวกตัวนี้จะตกไปเป็นของท่านอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเจ้าตัวรางวัลนำโชคตรงนี้มันไม่ได้มีแค่เฉพาะสายเติมเท่านั้นที่จะซื้อได้เพราะมันยังใจดีให้เราใช้เพชรซื้อได้หนึ่งใบจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบเมตรซื้อได้สูงสุดต่อครั้งจะอยู่ที่เจ็ดใบเพชรที่เราต้องใช้จะอยู่ที่ หนึ่งพั แปดร้อยยี่สิบ เมตร และผมเองก็ไม่มั่นใจว่าไอ้เจ้าตั๋วตัวนี้มันจะจำกัดขายต่อวันหรือเปล่านะสำหรับการใช้เพชรแลกซื้อ หากถ้าเกิดว่ามันสามารถซื้อได้ในทุกๆวันวันละเจ็ดใบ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 เพื่อนๆซื้อดองไว้โดยไม่ขาดแม้แต่วันเดียวยังไงตัวละครตัวนี้ก็ได้อย่างแน่นอนสำหรับสายฟรีแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายดองเพชรไว้น้อยแบบน้อยจัดๆก็ต้องไปพึ่งดวงกันอีกทีนึงว่าเพื่อนๆจะเปิดได้เจ้าตัวลูกแก้ว SSR บวกของเจ้าตัวคิงหรือเปล่าหากว่าดวงดีหมุนแล้วได้ลูกแก้วมันมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะเพราะว่าไอเศษหินตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บภายหลังอีกทีนึงก็ได้อีกอย่างผมเชื่อว่าไอตั๋วรางวัลนำโชคตรงนี้มันไม่ได้มีแจกแค่นี้หรอกสำหรับสายฟรีเพราะระยะเวลาของเขามันอยู่ตั้งหนึ่งเดือนบางทีเล่นไปเรื่อยๆมันอาจจะมีกิจกรรมต่างๆนานามาให้เราทำการเก็บเจ้าตั๋วตัวนี้อีกก็เป็นได้และถ้าเกิดว่ามันมาอย่างนั้นจริงๆบอกเลยว่าใครที่เป็นสายฟรีเล่นเรื่อยๆดองรอเรื่อยๆมีเฮอย่างแน่นอนแต่จะว่าไปบางทีทีมงานเขาก็ฉลาดเหมือนกันนะที่ว่าเอากิจกรรมตัวนี้เข้ามาแล้วก็ไม่ได้เอากิจกรรมอื่นๆเข้ามาแทรกซ้อนเพื่อที่จะมีการแจกตรงแจกตั๋วตรงนี้ใครที่เป็นสายรีบร้อนใครที่เป็นสายกระโตกกระตากโวยวงโวยวายน่าจะเติมยัดเงินกันไปอยู่พอสมควรสำหรับเจ้าตัว King SSR บวกบอกเลยว่าทีมงานนี่แม่งแบบสุดๆจริงๆฮะสำหรับการดักแดกเงินของผู้เล่นทุกๆท่านในเซิร์ฟยังไงใครที่เป็นสายฟรีก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงแหละว่าไอ้ตั๋วตัวนี้จะมีการแจกฟรีอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันมีการแจกฟรีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหากไม่ได้มีการแจกอะไรฟรีเลยก็ต้องปล่อยข้ามแล้วก็ปลงกันไปนะจ้าแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าโคตรเสียวไส้มากๆเพราะไอ้ตัวเข็มตรงนี้มันชี้แบบอยู่กึ่งกลางตรงนี้ผมตอนแรกนึกว่าจะได้แล้วนะแต่ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าดวงมันคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะเมื่อกี้ถ้าเกิดได้มานี่โคตรดวงดีแล้วดูดิโอ้โหเกือบได้แล้วอีกนิดนึงเท่านั้นนะรอบนี้ได้แค่อีกใบเดียวก็กดเปิดกันไปเลยฮะหมุนๆกันไปยาวๆครับไอ้เกมเกมนี้ก็ไม่ต้องเป็นซีเรียสอะไรมากมายเพราะถ้าเกิดเขาอยากแจกอะไรเดี๋ยวเขาก็แจกกันเองนั่นแหละเพราะงั้นใครที่อยากได้เจ้าตัวละครตัวนี้แบบฟรีๆแนะนำให้รอไปเรื่อยๆกิจกรรมมันอาจจะมีตามมาอีกเพียบไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องกระโตกกระตากไม่ต้องไปโวยวายเพราะจากเมื่อเช้าผมเองก็มาโพสต์ในชุมชนเห็นคนดาวมงดราม่าโวยวายกันเต็มเลยนะผมเองก็อยากจะฝากเตือนเหมือนไอ้ตอนที่เขาแจกไอ้เจ้าตัวฟูกิร่างสองอ่ะคือตัวถามว่ามันแจกฟรีมันมันแจกฟรีเพียงแค่ว่าตอนมันมาวันแรกๆมันอาจจะได้ยากหากเรารอหรือเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ง่ายขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
Okay.
King SSR บวกตัวนี้ไม่ต้องไปรีบร้อนครับหากถ้าทีมงานเขาอยากแจกเดี๋ยวเขาก็จัดกิจกรรมมาเรื่อยๆนั่นแหละเชื่อว่าไอ้ตั๋วตัวนี้เนี่ยไม่ยากหรอกในการหาแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้แจกตั๋วอะไรมาเพิ่มเลยให้เรามาซื้อโดยการใช้เพชรแลกเอาเองวันละเจ็ดใบเจ็ดใบเจ็ดใบอันนี้ผมมองว่ามันก็ดีกว่าไม่แจกอะไรเลยนะเอาเป็นว่าใครที่มีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับกิจกรรมของเจ้าตัว King SSR บวกตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่และเดี๋ยวเรามาสอดส่องของรางวัลกันสักนิดนึงในรางวัลรอบที่หนึ่งเราเองก็จะได้รับหินปลุกตื่นของ
Okay.
King SSR บวกมาจำนวนหนึ่งเม็ดแล้วก็ยังมีเศษหินวิวัฒนาการของ Hero SSR บวกมาอีกหนึ่งอันนะครับพร้อมกับ King ร่างที่หนึ่งแล้วก็ยังมีเศษตัวละครของ King SSR บวกอีกห้าเศษต่อมาจะเป็นของ รางวัลในชั้นที่ สอง หรือว่ารอบที่ สอง ในตู้วงล้อเขาก็จะมีเป็นเจ้าตัวหินปลุกตื่นของเจ้าตัว King SSR บวกหรือว่าลูกแก้วจำนวน สอง เม็ดแล้วก็ยังมีหินวิวัฒนาการฮีโร่หนึ่งอัน พร้อมกับเศษเจ้าตัว King ร่างที่ สอง ตัวนี้อีก สิบ เศษ เอาเข้าจริงสรุปโดยรวมผมมองว่าไอ้ตู้ตู้นี้หากเราหมุนจนครบเพื่อนๆจะได้เจ้าตัว King ระดับ SSR บวกพร้อมกับ Passive Skill ปลุกตื่น SSR บวกเป็นเลเวลที่ สอง อย่างแน่นอน แล้วก็เห็นมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์หลายคนเลยว่าไอ้ตู้ตู้นี้เนี่ยมันการันตีอยู่ประมาณ เก้าสิบ ครั้งนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีก็อ่ะเล่นกันเรื่อยๆ ใครที่เป็นสายงบน้อยก็ข้ามได้ก็ข้ามไป เก็บเพชรมาดองตัวดำรูปหมัดแล้วก็ตัวดำดาวกระจายตรงนี้จะดีกว่า แต่ถ้าใครที่เป็นสาย พี วี พี เจ้าตัว King SSR บวกตัวนี้ไม่ควรข้ามเลยนะ เพราะความสามารถของนางเนี่ยมันมีการ buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเอง และก็ buff ความเร็วให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับมัน รวมไปถึงยังมีการบล็อกลูกไฟฝั่งศัตรูจำนวน สาม ลูก หากเราอัพอาวุธเฉพาะของเขาไปเป็น สาม ดาว อีกทั้ง skill passive ปลุกตื่น SSR บวกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควร และที่สำคัญเจ้าตัว King SSR บวกตัวนี้มันติด meta อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน เอาเป็นว่าใครที่เป็นสาย พี วี พี ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเจ้าตัว King SSR บวก ส่วนใครที่เป็นสายเล่นในสนามสายเล่นเรื่อยๆ สาย พี วี พี เอื่อยเฉื่อยไม่เน้นแบบชนะอะไรมากมาย แนะนำให้ดองเพชรไปเรื่อยๆ แล้วรอตั๋วมันมาแจกทีเดียวในกิจกรรมอื่นๆ ถ้าเกิดว่ามันมีนะ ส่วนใครที่เป็นสายตรงสายเติมสายรีบร้อน
Okay.
บอกเลยว่าไอ้ตั๋วตัวนี้มีให้ซื้อเยอะมาก จัดกันไปเลยครับ เป็นแพ็ค หกสิบเก้า บาทได้ หนึ่ง ตั๋ว แพ็ค หกร้อยยี่สิบเก้า บาทได้ทั้งหมด เจ็ด ตั๋วซื้อได้สูงสุด สาม แพ็ค ตั๋วนำโชคตัวนี้จัดไปเลย ยี่สิบเอ็ด ใบ เท่านั้นยังไม่หมด เพราะว่าในเกมยังมีการ์ดอวยพรฉลองครบรอบตรงนี้ให้กับเราได้ซื้อ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท วันแรก login รับไปเลย สอง ตั๋ว และก็วันที่ หก รับไปเลยอีก หนึ่ง ตั๋ว ส่วนถ้าอยากจะใช้แบงค์มากดซื้อก็จัดกันไปเลยครับ ไม่มีจำกัดยัดกันไป สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แบงค์ ตั๋วรางวัลนำโชค เก้าสิบเก้า ใบไปหมุนกันแบบจุกๆ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาลุ้นเปิดตรงนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกัน แต่โดยส่วนตัวถ้าหากใครที่เป็นสายงบน้อยๆแนะนำให้ไปดองตั๋วดำไว้จะดีกว่าเยอะ และประเด็นสิ่งที่ผมสงสัยมากที่สุดของตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะ มันครบรอบ สอง ปียังไงวะ แม่งไม่มีแจกหาอะไรดีๆเลย แม้กระทั่งตู้กาชาตั๋วแดงตรงนี้ King SSR โบรอส SSR แล้วก็ Garo SSR ยังไม่มาลงอีก หวังว่าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยจะอยู่รอดกันถึงสิ้นปีหน้านะ เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้แต่ไม่ท้ายที่สุดก่อนคลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน